สี่หูเนาะจะเอาประตูขึ้นไปใส่ตัวนี้
เราในมือมัน
เจาะบานมันยังได้ เบิ่งได้ยากเด้ ควายซุมื้อนี้เนาะบ่ค่อยบ่ค่อยได้เห็นกันแล้ว จะเป็นพวกบานพับมันเนาะเอาไว้ติด ให้มันปิดเปิดได้เนาะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อ อ่ามื้อนี้บ่าว LOYKHAM จะพาไปเบิ่งอ่ากระเจ้าจะมาเข้าวงกบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ บ่าว LOYKHAM จะพาไปเบิ่งเนาะว่าเข้าวงกบอยู่ทางฝั่งนี้เนาะฝั่งลาวเฮา สปปลาวชนบทก็จะพากันเข้า กันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งกันเลยเนาะ นี่จะเป็นสร้างเข้าประตูพี่น้องเอ้ย นี่เป็นกบเนาะแต่ข้าวตะกี้ใส่มือเนาะซุมื้อนี้ ยกใหม่ ใช้ไฟฟ้าเอา
มันเป็นอะไรกับพวกนี่ มันเป็นอะไรล่ะมันสู้มันก็
บ่ล้มบ่จัก
อืม ไม่หลม
ห่วย
แต่ใหม่เนาะ
ฮะ
ขีดทางไหน ทางไหน ทางไหนก็ได้ขีดก็แต่ก็
สร้างเขาวงกบเนาะพี่น้องจ้างเจ้ามาเข้า วงกบ คือเว้าง่ายๆกับบานประตูอะไรเนาะนี่เด้ ซื้อแสนห้าพี่น้องนำมายาเอา ซื้อราคาถูกเนาะบ่มีเงินซื้อหลายปานนั้น <laughs> สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกบานพับมันเนาะเอาไว้ติด ให้มันปิดเปิดได้เนาะ นี่ก็เป็นเหล็กสากเนาะที่เอามาใส่นี้ เพื่อบ่ให้ประตูมันขยับเขยื้อนให้มันนิ่งไปเลยเนาะ ประตูไม้พี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นพวกน็อต ไว้จับเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะถ่ายเป็นช็อตๆไปเนาะ
เห็นยังอันนี้
หึ
มึงเห็นยังอันนี้
ตัวใด
นั่นน่ะ
เอ้าถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้เคยได้จับขาด้วย เอาผ้ามาหน่อยปะ
ไปผ่านนะ
เอาไปเรื่องเนาะ นายเกี่ยวเราในมือมันอยู่นี่ หมดเลย
เจาะบานมันยังได้
หืม
ยัง เจาะบานตัวนี้เนาะนี่เด้ เอาไปใส่เนาะ อันนี้ก็เป็น ซี ซีฮูตัวนี้เนาะจับน็อต
ฮะ เอาขนาดบ่หมอนี่
ที่ใครก่อยหมอนั่นอยู่ เป็นไงนี่คิดต่าง
นี่นะ ว่าเขาร้อยหมูเขีย ไปเฮ็ดนั่นแพงเท่า
เฮ้ย เฮ้ย ฮะฮะ จับเลยฮะฮะ
ข้อยอยากได้แหล้วมือข้อยก็ติงวับ
ฮะ ฮะ
ๆ เข้าแล้ว
ได้เอ้ย อืม <laughs> อุ้ย อุ้ย
กินได้เชื้อหวาน สาม
เจ้าก็เลี้ยงเลี้ยงแค่เลี้ยงนม
สามสี่เสือคุณแล้ว
จบเจือจบจ่อยเจ้าก็อยากให้ปลาแดกก็บ่เบิ่ง
ไปเห็นยังกับนมอ่ะ
ให้ลูกกินแล้ว
ห่วย ลูกยังกินนมอยู่บ่เนี่ยนี่
กี้มันบ่มีบางแน่มันถือกินลูกมันน้ำกูมันเห็นท้ายเสือท้ายเสือ เอาเมื่อจนเบิดถ้วยแกง หนึ่งสองโต
แต่เอาสองตัวแต่เดียวตัวหนึ่ง
<laughs>
กี้มันถือกินลูกมึงมันเมียมักเลียตีนมักแหนซ้ายเสือมันถือกินมึง
อืมดี อืม
ที่ไปมึงไปชงรถนุ่มหันปะ ไปเมื่อน้ำกูนี่ไปเมื่อชงนุ่มลูกมึงปะ ไปไป
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ
มาเรียกซอยกี้เอ้ย
แหน มันแหนสายเกิดกั้นใจ
อืม
ปักไปส่งลูกมึงปักกูไป
เขา
โดดกันไปโดดกันมา หมอกระโดดอยู่พุ่นน่ะ จะเมียงพอเดือน
บานประตูพี่น้องเอ้ย
ห่างใหญ่
เข้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
หาก็เห็นหูก็ละมันเฮายางเขาใกล้ๆ
เข้าบานประตูเนาะ เข้าวงกบ
โอ้กูตัดที่พอได้แต่
นี่แหละ
กี้ไปไปส่งนุ่มลูกมึงปะ ไป ไปส่งนุ่มลูกมึงไหมมา มากี่มา
ของก็แพง มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้เด้อ
หาเป็นเวรว่าเก่ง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 อยู่
นี่จะเป็น คุยฮูเนาะจะเอาประตูขึ้นไปใส่ตัวนี้ เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเรียบร้อย ใส่เรียบร้อยเนาะนี่เด้ ก็จะลักษณะประมาณนี้แหละสร้างบ้านๆพี่น้องเอ้ย อ่า มีเฮือนรูเฮือนแพงเขาก็ได้ทำนี่แหละเนาะงามสุด นี่ท่านผู้ชม ไขออกได้เนาะ ปิดก็ได้ พี่น้องแล้วก็ล็อก สีก็เรียบร้อย นี่ <coughs> เรียบร้อยเนาะตัวนี้ก็ใส่ติดตะเทิง ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะออกไปเบิ่งทางนอกเนาะแจบคักพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะแจบคักพี่น้องเอ้ย นี่ เรียบร้อยเลย
เอามาถ่ายรูป คอย
นี่ ประมาณนี้เนาะ หันหน้ามาทางนี้ก็เป็นรูป ควายเนาะ ควายปลาเฒ่าพี่น้องเอ้ย อืม
หน่อยสิขี่ควาย
หาเบิ่งได้ยากเลย ควายซุมื้อนี้เนาะบ่ค่อยบ่ค่อยได้เห็นกันแล้ว อ้ายขี่ควาย นางน้อยขี่ควายแหม ฮู้พี่น้องเอ้ยควาย ตัวน้อย <coughs> แม่เบิ่งเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง